あれはなんなんじゃなんじゃじゃんじゃ忍者忍者忍者かくれんじゃ忍者忍者忍者。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพื่อพวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่
ไปเรื่อย
อย
ไอ โอ้ย วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็เข้มข้นมั่วซั่วป่นปี้ย่ำยี สิบแปดบวกยิ่งกว่าเดิม
กับขบวนการลำดับที่สิบแปด
ไปดูกันดีกว่ากับ
ขบวนการนินจาคาคูเรนเจอ
ขบวนการนินจา คาคุเรเจอร์
ร์
เป็นขบวนการนักสู้ลำดับที่ สิบแปด ของประเทศญี่ปุ่น ออกอากาศทางสถานีทีวีอาซาฮี วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ห้าสิบสาม ตอนด้วยกัน และมีตอนพิเศษออกมาอีก สาม ตอน
ライトアップのブリーチはあれはなんなんじゃなんじゃじゃんじゃ。
ในประเทศไทยเนี่ย คาคูเรนเจอร์เคยออกอากาศทางสถานีไทยทีวีสี่ช่องสามในชื่อว่าขบวนการนินจาคาคูเรนเจอร์นั่นเอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกานั่นเอง ส่วนลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายในรูปแบบ วี ซี ดี วี ดี เป็นของบริษัทไรท์พิกเจอร์จำกัด อ่ะ เปิดมาเลยคุณมอส เซ็กกี่ที
เปิดมาแล้วก็เจอกับกุ้ยสองคน
ครับผม
ที่กำลังว่างงานกันเลย
เขากำลังตกลงว่าจะกินอะไรกันแน่
แล้วก็ไปเจอกับโจรเนี่ยที่กระชากกระเป๋าของชายคนหนึ่งไป
เขาต้องไปจัดการละ
เขาเนี่ยก็เข้าไปกระทืบโจรอย่างดุเดือดเลือดพล่าน และเขาเนี่ยเอากระเป๋าเนี่ยมาคืนให้กับเจ้าทุกข์ แล้วเจ้าทุกข์ก็บอกว่าฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ
แต่ว่าฉันคงจะต้องให้เธอทำอะไรบางอย่างละ
เขาบอกว่าให้ส่งกระเป๋าเนี่ยตามที่อยู่นี่ทีนึง
อ่า
มีเงินค่าจ้างด้วย กุ้ยทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็เลยไปที่เกาะแห่งหนึ่ง พอไปที่เกาะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหวาดระแวงแล้ว
วังเวงแล้วก็มีพวกคนวิ่ง
วิ่งพลาดเลยรู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยเริ่มหวาดกลัวแล้วพอเขาตามไปเนี่ยเฮ้ยเขาเจอว่ะ
อ่ะ อ่ะ
เขาเจอใบกัญชา
แล้วเขาก็ยำสมุนไพรสักเล็กน้อยแล้วก็เห็นภาพหลอนเป็นพวกนินจาว่ะ
<laughs> นินจาเนี่ยมันจะมาทำร้ายเขาไงเขาได้เขาเริ่มหนีแล้ว
ครับผม ครับผม
หนีหัวสู้หัวซุนเพราะเขาเนี่ยเริ่มหวาดระแวงมันเจ็บจริงอ่ะ
โอ้ เออ
มันไม่ใช่ภาพหลอนแล้ว
ครับผม
เขาเลยวิ่งไปไงไปเจอกับประตูบานหนึ่งแต่ว่ามันเป็นทางตันจามก็เข้ามาเหมือนกัน
อ่ะฮะ แล้วทำให้เขาเนี่ยจับพลัดจับผลูไปโดนปุ่มเปิดประตูนั้นเข้า
แล้วก็มีไอ้เจ้าทุกคนที่ส่งกระเป๋าให้เนี่ยเขาเป็นปีศาจ
เขาบอกว่าฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
ไอ้โง่
ตอนนี้แหละสัตว์ประหลาดต้องมาคืนชีพมาครั้งหนึ่ง
ทุกคนเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่บนโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าว่าก็มีไอ้ตาแก่ขี่เมฆฮะ
เขาบอกว่า
สร้างเรื่องอะไรมาก็รับผิดชอบด้วยแล้วเขาพาคุยทั้งสองคนเนี่ย ว้าไปที่แห่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเขาก็ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งน่าจะเป็นเอ่อชาวอิสลาม
บ้าคุณบอสเขาเป็นนินจา
แล้วเขาก็เลยเดินมาหาแล้วก็บอกว่าพวกเจ้าดึงดาบซะนี่คือดาบของเจ้านะแล้วเขาดึงมาปุ๊บเนี่ย
จนทำให้เกิดสายฟ้าฟาดแล้วก็บรรพบุรุษเข้ามาว่ะ
เขาบอกว่าพวกเจ้าเนี่ยได้ดึงดาบออกมาแล้วพวกเจ้าเนี่ยต้องกำจัดปีศาจร้าย
แต่เขาก็โยนที่แปลงร่างไปเฮ้ย
ปั๊บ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 
แล้วอยู่เขาก็หายไป
แล้วก็วางกันมาอีก
นะครับแล้วก็บอกว่าอะไร
พวกเจ้าต้องปกป้องโลก
แล้วเขาก็หายไปละ
แล้วก็วางกันมาอีก
เขาบอกว่าอะไรอีก
ใครยังพูดไม่จบ
ครับ
ข้าบอกว่าพวกเจ้าเนี่ยต้องเชื่อฟังซูริเมะนะ
แล้วเขาก็วาร์ปกลับไปละ
แล้วเขาก็กลับมาอีก
เขาบอกว่ากลับมาหาพ่ออีก
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
เออ
แล้วเขาก็วาร์ปกลับไปแล้วจากนั้นเนี่ยพวกสัตว์ประหลาดก็มา
ตลาดมาไงถึงเวลาที่ต้องแปลงร่างแล้วซารุเมะบอกว่าเอาเลย
ครับ
โดรอนเชนเจอร์
แปลงร่างแล้วก็ให้ซารุเมะเนี่ยไปต่อสู้กับสลัด
ไปสู้คนเดียวแล้วผู้ชายสองคนนี้คือปอบรอคือเปลี่ยนเสื้อผ้ารอในรถ
ครับผม <laughs> คือเตรียมพร้อมแล้ว บ้าร้อน
เออ
เขายังอ่อนหัดอยู่
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ต่อสู้กันไปกันมารู้สึกว่าจะสู้ไม่ไหวอะแต่ว่า
แล้วอินดิปราสาทนั้นน่ะก็เกิดการเคลื่อนตัว
ครับผม
ก็เกิดก็เป็นเอ่อหุ่นปราสาท
ได้
แล้วก็เอาดาบขึ้นมานะ
อ่ะฮะ
แล้วเอาน้ำมันรอสันนิราดไปแล้วก็จุดไฟ
โหเป็นเส้นตรงเลย
แล้วก็เอาดาบเนี่ยมาลนมาลนสับปะรดแล้วสับปะรดก็ร้องโอ้ย
โอ้โห จนทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยเจ็บปวดแล้วก็ถอยทัพกลับไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยซารุเมะเนี่ยก็เดินทางไปกับกุยสองคนแต่ว่าสันดานกุยมันก็เป็นสันดานกุยวันจันทร์ค่ำ
เขาก็เลย
เยซารุเมะ
จนทำให้คามิเมะเนี่ยต้องไปหารถดีๆแล้วแล้วก็ผู้ที่เหลือก็ต้องตามหาคาคุเรนเจอร์ต่อไปแล้วก็คอยปกป้องโลกณบัดนี้
อ่ะเรามาดูตัวละครหลักในเรื่องนี้กันดีกว่าเริ่มต้นด้วยนินจาเรสซาสึเกะ
เขาคือสมาชิกลูกหลานของซารุโทบิซาสึเกะนั่นเองนะฮะและเขาเนี่ยก็กลายเป็นนินจาเรสนั่นเอง
นินจาไว้ซารุฮิเมะ
เขาคือ เด็กหญิงที่อายุน้อยแต่ว่าเป็นหัวหน้าทีมของคาคุเรนเจอร์นั่นเองซึ่งมีวิชานินจาที่เก่งกาจมากและเขาเนี่ยก็เป็นนินจาไว้นั่นเองฮะ
นินจาบูไซโซ
เขาคือเพื่อนสนิทของซาสึเกะนั่นเองและเขาเนี่ยเป็นลูกหลานของคิริงาคุเระไซโซนั่นเองและเขาก็เป็นนินจาบู
นินจาเยลโล่เซไค
เขาเนี่ยเป็นสมาชิกลูกหลานของมิโยชิเซไคนั่นเองเขานี่ชอบเล่นเกมอย่างมากและกลายมาเป็น นินจาเยลโล่นั่นเองฮะ
นินจาแบ็คจังไรยะ
จิรายะนั่นเองฮะจังไรนั่นคุณมอสละ สันดานมึงละเขาคือพวกลูกหลานตระกูลจิรายะนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อว่าไข่และกลายเป็นอุลตร้าแมนพาวเวอร์มาก่อนและเขาก็จะพอจะผูกกลายเป็นนินจาแบ็กจิรายะนั่นเอง
โมโมจิซันดายู
เขาคือพ่อบ้านของซารุฮิเมะนั่นเองซึ่งคอยช่วยเหลือพวกคาคุเรนเจอร์อยู่
อ่ะเรามาดูยานพาหนะของคาคูเรนเจอร์กันดีกว่าเริ่มต้นด้วยเนโกมารุ
ก็เป็นรถตู้รูปร่างคล้ายแมวสีเหลืองนั่นเองฮะซึ่งรถตู้คันนี้เนี่ย จะเป็นยานพาหนะที่คาคุเรนเจอร์คอยขับขี่ตลอดแล้วก็มีชีวิตจิตใจด้วย
ชาร์กบิดเดอร์
รถมอเตอร์ไซค์ของนินจาเรดนั่นเองฮะ
ชาร์กแรนเชอร์
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของนินจาเยลโล่และก็นินจาแบ็คนั่นเองฮะ
ชาร์กสไตรเดอร์
รถพ่วงข้างของนินจาบูและนินจาไวท์นั่นเองฮะ
ชาร์กไดเวอร์
ก็เป็นการรวมร่างของมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคันแล้วก็เอาไว้เพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองฮะ
อ่ะเรามาดูหุ่นสามเทพโชกุนกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นด้วยมุเตคิโชกุน
ก็คือหุ่นเทพโชกุนรูปร่างภาษาที่แข็งแกร่งที่สุดฮะ
เซนินจูซึบาสามารุ
เขาคือหุ่นเทพโชกุนที่รูปร่างเหมือนนกนั่นเองฮะ
ซูเปอร์มุเตคิโชกุน
เกิดจากการรวมร่างระหว่างมูทิคิโชกุนกับซึบาสามารุนั่นเองฮะกลายเป็นหุ่นเทพอันทรงพลัง
คาคุไรไดโชกุน
ก็เป็นหุ่นเทพองค์สุดท้าย ที่เกิดมาจากการรวมร่างระหว่างโชนินทั้งห้าตัวแล้วก็เป็นหุ่นเทพที่สุดยอดมาก
นินจาแมน
เขาเป็นลูกสมุนของหุ่นเทพทั้งสามตัวนี้นั่นเองฮะซึ่งเขาเนี่ยจะมีโหมดนินจาแมนกับซามูไรแมนนั่นเอง
อ่ะเรามาดูพวกอสูรโยไคกันดีกว่าเริ่มต้นด้วยโยไคไดมาโอะ
เขาคือเป็นผู้นำสูงสุดของพวกโยไคนั่นเองฮะ
กาชาโดคุโระ
ลูกชายของไดมาโอนั่นเองฮะซึ่งมีนิสัยเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านและบ้าคลั่ง
ดอรอยูงามิ
เขาคือด็อกเตอร์ครับคุณมอสมันดอรออะไรล่ะคุณมอสเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ของพวกโยไคนั่นเองฮะซึ่งคอยสร้างสัตว์ประหลาดมาต่อสู้กับคาคูเรนเจอร์นั่นเอง
ไดดาร่า
เขาเป็นน้องรักของไดมาโอนั่นเองฮะซึ่งร้ายกาจมาก
ตอนจบเป็นยังไงหลังจากที่พ่อของซารุฮิเมะเนี่ยเขาโดนยึดร่างแล้ว
ครับผม และเขาเนี่ยมาทำร้ายพวกบ้านเมืองจนเสียหาย
เขาไปปะแป้งหน้าขาวมาเลยแล้วก็ทำร้ายไงจนพวกคาคุเรนเจอร์เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ครับผม เขาต้องมาห้ามปรามไว้แล้วล่ะ
แต่ว่าน้องสาวของโยไคเนี่ย
อ่ะฮะ
เขาบอกว่าไอ้พวกเด็กๆพวกนี้แหละมันคือต้นเหตุของเรื่องราวการพินาศของโลกใบนี้
ถ้าไม่มีไอ้พวกเนี้ยโลกเราก็จะสงบสุข
ทำให้ประชาชนได้รู้สึกว่าจะโกรธแค้นมากๆ
แล้วก็โดนเข้าเล่นงานจนคาคูเรนเจอร์หนีไปสองฝั่งเลย
แล้วทำให้ซารุฮิเมะเนี่ย
ครับผม
หนีไปคนเดียวไง
อ่ะฮะ
แล้วซารุฮิเมะเนี่ยก็ได้เจอกับน้องสาวของพวกโยไคแล้วน้องสาวของโยไคเนี่ยเขายื่นข้อเสนอแล้ว
ครับผม
เขาบอกว่าเฮ้ยปุ๊บมันปักไปที่ใจกลางหัวใจของต้นไม้ต้นนั้น
ครับผม
แล้วก็บอกว่านี่คือดาบนะ
อ่ะฮะ
ดาบเนี่ยเอาไปแทงหัวใจของพ่อเจ้าซะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพ่อเจ้าก็จะก่อความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองนี้เจ้าคงไม่อยากเห็นสินะ
แล้วซารุฮิเมะก็บอกว่าฉันทำไม่ได้
แต่มีเสียงแข็งมาก
แต่ว่ายังไงก็ต้องทำแต่สลับภาพมาที่ฝั่งของคาคูเรนเจอร์
ครับผม
สัตว์เทพทั้งสามตัวเนี่ยออกมาแล้ว
ครับผม
ก็บอกว่าพวกเจ้าไปห้ามซารุฮิเมะเดี๋ยวนี้
ซารุฮิเมะมันจะไปฆ่าพ่อตัวเองแล้วรู้ป่ะเนี่ย
แต่เกิดว่าซารุฮิเมะฆ่าพ่อตัวเองเนี่ย ซารุเมะเนี่ยก็จะมีจิตใจอันชั่วร้ายให้พวกเจ้าเนี่ยไปห้ามซารุเมะทีหนึ่งไป
และพวกซาสึเกะต้องไปฮะแต่ว่าซารุเมะเนี่ยมันเข้าไปถึงถ้ำแล้วไง
จะปักดาบไว้หรอว่าพ่อ
อ่า
หนูขอโทษแต่พ่อก็หลับอยู่ไง
อ่า
ค้างไว้งั้นละ
อ่า
แล้วตัดสารภาพไปที่ด้านนอก
อ่า
พวกชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนเนี่ย
ครับผม
ไปต่อสู้กับกลุ่มนินจาหญิงของพวกโยไค
แล้วแต่ว่ายื้อฉุดกระชากอะ
พอต่อสู้กันไปกันมามันมีเสียงแปลกๆแล้ว
เสียงอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบา
พวกชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนเนี่ยเขาไม่ได้ต่อสู้นะเขาเนี่ยอาจจะลุมเย
<laughs> แต่นินจาซาสึเกะเขาเล่นตัวไงเขาบอกเขาต้องการซารุเมะคนเดียวเขาก็เลยเข้าไปในถ้ำ
นะครับผม เพื่อไปหาซารุเมะแต่ว่าซารุเมะเนี่ยมันจะยังไงอะ
คือจะฆ่าพ่อตัวเองแล้ว
อ่ายังไง
ก็เลยเขาไม่ตบไงเฮ้ย โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมซารุเมะเนี่ยบอกขออีกทีได้ไหม
แล้วซารุเมะก็ต้องมายื้อฉุดกระชากใหม่
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ โอ้โอ้ยแย่ซารุเมะบอกท้ายแล้วขอแบบดอกแบบเต็มๆเลย
ก็เลยต้องมายื้อฉุดกระชากกับซาสึเกะอีกทีนึงอะ
เฮ้ย โอ้ยแล้วก็เข้าไปกอดซาสึเกะไงบอกว่า ยอดมากขออีกดอกหนึ่งแต่ดอกนี้ไม่ใช่เป็นการตบและเป็นการเยต่อหน้าพ่อ
แต่ว่ามันแรงกันมาทำให้พ่อเนี่ยตื่นขึ้นมาเลยแล้วทั้งคู่ก็โดนพ่อซารุเมะเล่นงานไง
พอพ่อเนี่ยไม่ยอมแน่นอนลูกสาวตัวเอง
ใช่
และพ่อก็เลยไล่ล่าซารุเมะไงไอ้ลูกชั่ว
อ่า ไอ้ล้าน
คือจะเข้าไปแทงไงแต่ว่าหมานินจาเนี่ย
อ่าแต่ว่า ครับผม
ได้เข้ามาช่วยซารุเมะเอาไว้
โอ้โหแล้วก็ยื้อยุดกระชากจนตกเหวไปพร้อมกับพ่อซารุเมะนั่นเอง
แต่น้องสาวของโยไคเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
โอ้โหแผนการผิดพลาดหมดแล้วก็ต้องมาสู้กับพวกสามเทพของไดโชกุน
พอต่อสู้กันไปกันมาทำไมน้องสาวโยไคมันกรากเหลือเกิน
เพราะมันเทียบพลังของพวกเทพไม่ได้
แล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยซารุฮิเมะเนี่ยไปหาพ่อตัวเองที่กำลังนอนหมอบกระแตตุ๋ยกับหมาทั้งสองคนนั้น
อะ แต่ว่าไอ้พวกลูกสมุนทั้งสองตัวนั้นมันมันจะตายแล้วล่ะ
มันไม่ไหวแล้ว ฉันคงจะไม่ไหวแล้วซารุฮิเมะแล้วเขาเลยก็กลายเป็นยานที่ร่องรอยไปแต่ว่าเสียงมันดังไปจนทำให้พ่อเขาเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็
ครับผม แต่พ่อเขาเนี่ยได้ล้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
<laughs> กลายเป็นคนธรรมดา
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวหน้าปีศาจเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขามาทำร้ายน้องสาวของเขาได้ยังไง
ครับ เออแล้วเขาก็ต้องมาจัดการพวกคาคูเรนเจอร์แล้วล่ะ
คาคูเรเจอร์โกรธมากไงเขาเลยต้องแปลงร่างเป็นคาคูเรเจอร์แต่ว่าจะจัดการหัวหน้าปีศาจแต่ว่ายังก่อน
เออ พวกสามเทพเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าจะฆ่าไม่ได้นะ
อย่านะคาคูเรเจอร์ถ้าเกิดเจ้าดาบสัมผัสตัวมันเนี่ยเจ้าก็จะมีจิตใจชั่วร้ายไม่ต่างอะไรกับพวกปีศาจ
เพราะพวกปีศาจเนี่ยมันเกิดมาจากความแค้น
แล้วเขาก็วางไปที่เมืองคุณสามเทพก็บอกว่าคาคูเรเจอร์ข้าขอยึดที่แปลงร่างเจ้าแล้วกันปุ๊บปุ๊บนี่มันเรื่องอะไร
บอกว่ายังไงเจ้าก็ต้องไปผนึกพวกมันให้ได้ด้วยสภาพนี้แหละ
แต่ว่าพวกคาคูเรเจอร์เนี่ยก็วิ่งไปบ่นไปด้วยว่ากูจะไปสู้มันได้อย่างไรแล้วก็ไปเจอกับหัวหน้าปีศาจจริงแต่ว่าหัวหน้าปีศาจตัวเนี้ยมันไม่มีคนมองเห็นว่ะ
ใช่เพราะว่ามีแต่พวกนินจาถึงจะสัมผัสมันได้
แล้วก็เลยก็ต้องไป ไล่ตามแล้วพอไล่กันไปกันมาเนี่ยซาสึเกะมีความคิดอะไรแปลกๆแล้ว
เขาบอกว่าฉันรู้แล้วว่าประตูผนึกเนี่ยมันก็คือจิตใจของพวกเรานั่นเอง
ถ้าเกิดว่าจิตใจมนุษย์เนี่ยโสมมโสโครกเหมือนกุญแจตอนนี้กำลังโสโครกอยู่แล้วสัตว์ประหลาดในจิตใจชั่วร้ายเนี่ยก็จะออกมา
ใช่
พวกนี้มันไม่มีวันตายหรอก
แล้วทำให้สามเทพบอกว่าใช่
เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว
แล้วเขาก็คืนที่แปลงร่างให้
ปั๊บปั๊บปั๊บทำให้นินจาซาสึเกะดีใจไง
อ่ะ
ก็เลยต้องมายื้อยุดฉุดกระชากกับหัวหน้าปีศาจเล็กน้อย
ครับผม
แต่ว่าหัวหน้าปีศาจไม่ยอมไงเขาเลยแปลงร่างเป็นตัวใหญ่แล้วก็ต่อสู้กับสามเทพโชกุนพอต่อสู้กันไปกันมาทำไมหัวหน้าปีศาจมันกรากเหลือเกิน
ครับผม คุณเทพมันก็คือเทพอ่ะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
มันเก่งกันทุกคนเลยนะ
แต่พอสัตว์ประหลาดมันเริ่มอ่อนแอแล้วพวกคาคูเรนเจอร์ก็เลยต้องยัดมันเข้าประตูแล้วล่ะ
พอย้ายกันไปกันมาเนี่ยก็เข้าประตูกันปุ๊บ
อ่าฮะ
แล้วก็เอาที่แปะร่างตัวเองเนี่ย
อ่า
แปะไว้ที่ประตูแล้วก็ทำการผนึกราชาปีศาจเอาไว้
พอพอหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็สงบสุขแล้วล่ะ
แล้วก็เย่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 
แล้วเขาก็คิดอะไรดีๆแล้วก็เลยต้องตามตามความฝันตัวเอง
แล้วก็เข้าไปที่รถเพราะว่าทางกลับบ้านมันทางเดียวกันแต่ว่ารถนี้เนี่ยมันมีเสียงแบบแปลกแล้วมันเขย่าบ่อยเหลือเกินมันสั่นไหวบ่อยเหลือเกิน
ใช่ ก็คิดดีแล้วกันว่าทั้งเรื่องมีแต่ผู้ชายแล้วมีซารุฮิเมะคนเดียว ในรถเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกคาเวนเจอร์นะมีพ่อซารุฮิเมะด้วย <laughs> มันอดใจไม่ไหวนะและ
พ่อก็ห้ามมาอยู่
และเขาเนี่ยก็เลยลุมเวียนกันในรถ และเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยจนถึงปัจจุบัน อย่างมีความสุข
ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างกับภาพยนตร์เซ็กแห่งปี
ก็เอาให้หมดสิ้นกันไปนะฮะเพราะว่าโฟฟันเนี่ยมันคือสายทุเรศแล้ว ก็เอาให้มันแบบคนดูยิ่งเกลียดเข้าไปอีกอ่ะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์แล้วกด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
แล้วก็ใครไม่ชอบก็ก็ dislike กันไปนะฮะ
อ่าเป็นด่ากันไป
ไอ้ควายไอ้เสื่อมไอ้โรคจิตอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมคุณแจ๊ดถึงไม่ตอบเขา
เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังกินขนมอยู่แล้วก็ ทำคิดอย่างเอาเป็นเอาตาย วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
あれはなんなんじゃなんじゃなんじゃ忍者忍者忍者かくれんじゃ忍者忍者。